ทยาเอี่ยมคงเอก ส่งตรงถึงมือท่านแบบ Exclusive สัมมนาทางการลงทุนที่ตอบทุกไลฟ์สไตล์ของคุณ เข้าถึงทุกระดับของการลงทุน โทร 0817838888 หรือทาง www.ekinvestment.
พลังงานหมุนเวียนสะอาด สีเขียว
มันครบรอบพอดี เพราะฉะนั้น ในตัวของ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นพวกนี้ มันน่าจะ มีผล ต่อในเรื่องของ การลงทุนในภาพระยะกลางถึงยาว มากๆเอาง่ายๆเลยนะผมยังเชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงรอบนี้ แบงก์ไทยเนี่ยหรือสถาบันการเงินไทยเนี่ย มันจะมีการเปลี่ยนหน้ามือเป็นหลังมือเลย อีก3 ปีข้างหน้าเนี่ยพี่อาจจะเห็นชื่อแบงก์เปลี่ยนไป ผมเชื่ออย่างนั้น นะผมเชื่ออย่างนั้น บริษัทหลักทรัพย์ก็เหมือนกันคือสถาบันการเงินจะเปลี่ยนหมด ผมเชื่ออย่างนั้น นะครับ อ่ะมีคำถามก่อนจะเข้าเทคนิคไหมฮะ ผมย้ำอีกทีนะฮะเดือนนี้วันที่18นะฮะ วันที่18แล้วก็ ของธีรศักดิ์นะฮะถ้าว่างอยากให้มาเรียนเดือนหน้าวันที่4 มีนานะครับจะใช้ห้องใหญ่ มี เปิดตัวหนังสือด้วยนะครับ แล้วก็ ช่วงในเดือนมีนาถ้าใครอยากเล่นเรียน Technical Basic นะว่าน่าจะเปิดเรียนกับคอมพิวเตอร์นะครับเท่านั้น โอเคมีไลน์ส่วนตัวแต่ไลน์ส่วนตัวถามหุ้นผมไม่ค่อยตอบนะเพราะมันเยอะมากไง ถ้าไลน์ถามหุ้นโทรสมาชิกแพลทินัมผมให้โทรนะคือไลน์ส่วนตัวผมไม่ค่อยตอบนะ อ๋อที่ส่งมาส่งไลน์ส่วนตัวได้อันนี้ปัญหา โอเคผมเริ่มเทคนิคเลยนะครับภาพนี้ก่อน ต่อนะฮะ เดี๋ยวผมจะกดภาพในตัวของ ในระยะยาว นี่คือภาพเทคนิคระยะยาว นะครับ คือซึ่งเท่าที่ผมจะไล่ให้ดูเนี่ยนะครับ มันค่อนข้างที่จะ ยังไม่มีอะไรน่ากลัวพี่ดูตรงนี้ให้ดีนะฮะ คือสาเหตุที่ ตลาดเนี่ยช่วงแถวนี้มันหยุดเนี่ย นะครับ ตลาดแถวนี้มันหยุดเพราะว่ามันเป็นแนวต้านที่เกิดขึ้น นะครับ และถ้าเรา คิดในแง่ของ price pattern สมมติส่วนตรงนี้คือส่วนในเรื่องของการแกว่งตัว เพื่อที่จะขึ้นต่อ แล้วมันแกว่งตัวมาตั้งแต่ปี 2012 เนี่ย สมมุติมันจะขึ้นต่ออีก 1-2 ปีเนี่ย มันคงไม่ขึ้นแค่ 1,700 แล้วลง นะครับมันคงไม่ขึ้นแค่ 1,700 แล้วลง นะครับมันคงจะ 2,200 2,300 2,400 เนี่ยมันคงจะถึงในอีก 2-3 ปีข้างหน้า นะครับมันมีโจทย์อย่างเดียวคือปีนี้ มันไม่ควรจะถอยต่ำกว่า 1,400 คือ 1,400 มันเป็นจุดฟิโบนัชชีอ่ะที่ไม่ควรจะต่ำกว่าตรงแถวนี้ นะครับ 1,400 มันเป็นควร จุดที่ไม่ควรจะต่ำกว่านี้ เพราะฉะนั้นโดยเทรนในระยะกลางถึงยาวเนี่ย ผมคิดว่า ยังค่อนข้างที่จะโอเคปัญหาที่เกิดขึ้นในการเล่นยุคที่จะขึ้นรอบหน้าคืออะไรรู้ไหมฮะ ตัวเล่น หรือกลุ่มเล่น เพราะว่าบทเรียน ในตลาดต่างประเทศในอาเซียนเนี่ยมีหลายตลาดนะครับที่หุ้นขึ้นเยอะๆเนี่ย มันไม่ขึ้นตัวเดิม เอาใกล้กว่านั้นบทเรียนรอบนี้ก็ช่าง ถ้าเราเล่นพลังงานเมื่อ 3-4 ปีก่อนเนี่ยเราไม่ได้ตังค์เลยถูกไหม แต่ถ้ารอบนี้คุณไม่เล่นพลังงานปิโตรคุณพลังงานคุณไม่ได้ตังค์เลยถูกไหม ถูกไหมถ้าคุณไปอยู่แบงก์อ่ะแบงก์ต่อให้มันเห็นมันขึ้นแต่ว่ามันมีขึ้นมีลง และผมเชื่อว่าการขึ้นรอบใหญ่เนี่ยมันจะเป็นอย่างนั้น มันจะเป็นอย่างนั้น ตรงนี้คือสิ่งที่มันยากเวลาเราลงรายละเอียดก็คือว่าเราจะต้องมีหุ้นพระเอกอยู่ในพอร์ตสักตัวหนึ่ง ที่เป็นหุ้นใหญ่เวลาตลาดจะขึ้น หรือกลุ่มหนึ่งอย่างเช่นรอบนี้เนี่ยถ้าใครซื้อเครือปตท.สักตัวเนี่ยก็ได้ตังค์ เอาง่ายๆเลยปตท.ปตท.สผ.ได้ตังค์มากน้อยอีกเรื่องหนึ่ง อย่างรอบนี้พี่ดูนะปตท.เอาแค่รอบนี้พอ มันขึ้นมาจาก ไม่300ดีอ่ะเห็นไหมมันขึ้นมาเรื่อยๆนี่กราฟปตท.นะฮะ200อ่ะมา400ภายในระยะเวลาปีนิดๆอันนี้พูดถึงแค่รอบนี้ปตท.นะเอาปีนิดๆนะเริ่มมกราปีที่แล้วเหมือนกัน นี่คือปตท.เอาสผ.เริ่มมาจาก40นี่คือ101สผ.เยอะกว่านะปตท.เอ้ยอันไหนเยอะกว่าใช่สผ.เยอะกว่าเพราะสผ.มันสตาร์ทที่40พี่ลองดูแบงก์กรุงเทพเอาตัวใหญ่ๆเหมือนกันเริ่มมกราเหมือนกันนะ แบงก์กรุงเทพเนี่ยเริ่มที่145ตอนนี้ยังเป็น178เอง และเป็นไปไม่ได้หรอกที่พี่จะเริ่มที่145ถ้าพี่เริ่ม115ได้พี่เหาะได้ละในหลายๆครั้งถูกไหมเพราะฉะนั้นถ้าเล่นแบงก์เนี่ยในปีกว่านี้ไม่ค่อยได้ตังค์นะ ถูกไหมฮะ แต่ถ้าพี่เล่นพลังงานได้ตังค์ไอ้รอบใหญ่เนี่ยที่ผมกดให้พี่ดูเนี่ย นะฮะรอบใหญ่ที่กดให้ดูเนี่ย มันจะเป็นคล้ายๆกัน โจทย์ที่มันจะต้องคิดมากกว่านั้นก็คือว่ารอบใหญ่ที่จะขึ้นมากกว่านี้ รอบใหญ่ที่จะขึ้นมากกว่านี้ มันจะไปได้ยังไง นะครับมันจะไปได้ยังไง กลุ่มไหน นะครับแต่ผมยังเชื่อเนี่ยแถวเนี้ยมันเห็น 2002 2003 2004 นะครับโดยเฉพาะถ้าปีนี้ มันไม่ต่ำกว่า 1,400 เนี่ยนะครับถ้าปีนี้ไม่ต่ำกว่า 1,400 เนี่ยน่าจะเห็น แต่ภาพที่จะต้องดูเนื่องจากเราอยู่เดือน กุมภาพันธ์ ผมยืนยันนะกุมภาพันธ์พีค แต่ให้เล่น จำสิ่งที่พูดได้ใช่ไหมฮะ ผมพูดตลอดว่ากุมภาพันธ์พีค แต่ให้เล่น ถามว่าทำไมนี่ภาพ MACD เห็นไหมฮะมันเตี้ยลง เห็นกันไหม1 2 3อันนี้มันไม่เตี้ยลง นะครับอันที่สอง ดูภาพนี้นะครับ เดิมทีเนี่ยเคยมีคนล่างอย่างนี้ นะครับเคยมีคนล่างอย่างนี้ แล้วมากลายเป็นแนวต้าน1585หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมลากให้ดู เดิมทีคนล่างอย่างนี้ฮะ มันก็ยังชนเห็นไหม ถ้ามันวิ่งผ่านซึ่งผมคิดว่ามันน่าจะวิ่งผ่าน พี่ลากแนวนอนอย่างนี้ หรือแนวนี้ มันก็จะกลายเป็นตัวเลข 1,600 ต้นๆที่ไม่เกิน 1,650 นี่พูดถึงระยะกลางนะไม่ได้พูดถึงสัปดาห์หน้านะฮะ คือยังไงเนี่ยกุมภาเนี่ยมันจะเริ่มทำงานผมบอกว่ากุมภาเป็นพีคผมไม่ได้บอกกุมภาลงแรงนะหุ้นที่จะลงแรงเนี่ยมันจะเกิดลงท้ายๆ หุ้นจะขึ้นแรงมันจะขึ้นใกล้ๆพีค นี่คือเหตุผลที่เราเล่น คือถามว่าคุณรู้อยู่แล้วว่าใกล้พีคทำไมคุณให้เล่น สังเกตนะบทความ 2-3 ที่เนี่ยผมให้เล่นตลอดนะ เพราะผมเชื่อว่ามันใกล้พีค ถามว่าทำไมต้องเตือนว่าใกล้พีคเพราะให้พี่รู้ว่าพี่เล่นเนี่ยพี่เล่นสั้น และพอจบกุมภาเลิกเล่น นะครับจบกุมภาเลิกเล่น มันมีเหตุผลหนึ่งที่เขาเชื่อกันแต่ผมไม่มั่นใจ ก็คือว่ากุมภาเนี่ยมันเป็นเดือนที่ใกล้การขึ้นเครื่องหมาย XD แล้วก็ มีคนส่วนใหญ่โดยเฉพาะคนที่เพิ่งมาลงทุนหุ้นในรอบ10ปีหลังเนี่ยเชื่อว่าถ้าซื้อกุมภามันจะได้ XD ฟรี แต่จริงๆมันไม่เกี่ยวเพราะเอิญหลายๆปีที่ผ่านมามีนาเมษาหุ้นมันขึ้น มันก็เลยได้ XD ฟรี นะครับมันก็เลยได้ XD ฟรี นะครับ เพราะฉะนั้น ไอ้โจทย์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ หรือ การลงทุนที่เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะ ผมกำลังจะบอกว่าในระยะ 1-2 ปีเนี่ย 2002 2004 เนี่ยยังมีโอกาส กุมภาพันธ์ ผมมอง peak และ peak รอบนี้ไม่เกิน 1,650 อาจจะ ดูกว้างนะแต่นี่คือภาพระยะกลางก่อนเดี๋ยวภาพระยะสั้นอาทิตย์หน้าหุ้นเป็นยังไงเดี๋ยวพูด นะครับ คำถามเชิญครับเอาระยะกลางก่อนครับ
อาจารย์ภาพมันทำ divergence จาก MACD แล้วภาพ week มัน divergence ด้วย
มัน divergence หมดทุกอย่างนะฮะเดี๋ยวผมเปิดให้ดู ผมคิดว่าอย่างนั้นนะ เพราะขนาด day มันยัง divergence เลยฮะนี่ day นะฮะ นี่ week ฮะ เห็นไหมฮะ มัน divergence หมดอะฮะ และมันน่าจะทำงานในช่วงเดือนกุมภา
เอ๊ะมันต้องมีอีกลูกหนึ่งใช่ไหมอาจารย์ก็
ไม่นั่นอีกเรื่องหนึ่งแล้วเอากุมภาให้รอดก่อนคืออย่าไปคิดแบบพอ peak แล้วลงมายังไงผมว่ามันเยอะไปเอากุมภาแค่กุมภา peak ที่เท่าไหร่ก็ได้เสีย